เจนนี่โชคใหญ่หล่นทับ ตั้งแต่มีน้องยูจิน ล่าสุดถูกหวยเต็มๆ งวดวันที่ 1 ธันวาคม เป็นอีกหนึ่งนักร้องสู้ชีวิตสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปัจจุบันแต่งงานกับยิวฉัตรมงคล และมีทายาทโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน คือน้องยูจิน และในเวลาต่อมาเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ทุ่มรับขวัญจุกๆ หลังน้องยูจิน ให้โชคเวลาเกิด งานนี้บอกเลยว่า เกิดมาบนกองเงินกองทองจริงๆ โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์เงินล้าน และทองคำจำนวนมาก พร้อมกับระบุข้อความว่า ขอบคุณนะคะลูก ที่หนูให้โชคแม่เจนกับป๊าป๋า นี่เป็นของขวัญที่แม่กับป๊าป๋ามอบให้หนูตามที่พูดไว้นะคะ ยูจินน้อย ได้หมดถ้าสดชื่น และต้องบอกว่าล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั้นเอ่ยปากสุดดวงเฮงตั้งแต่มีน้องยูจิน ล่าสุดถูกหวยเต็มๆงวดวันที่ 1 ธันวาคม โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เอาจริงๆนะ ตั้งแต่มียูจิน คือปังมาก มีงบเที่ยวเหนือแล้วเย่ๆ เมื่อคืนฝันว่าจับปลาตัวใหญ่มาก เลขจับปลาคือ 08 ทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ